สักครู่ครับ ครับก็เดี๋ยวมาชมกันครับ เดี๋ยวมาดู อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูในโทรในหน้าจอพี่เขาเนาะ
เขาใหม่ตัวใหญ่เลยนะ
ครับก็จะไกลๆนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็พอดีเนาะผมผ่านมาเจอเนาะ ก็พี่เขากำลังฉีดนะครับ ก็เลยแวะสอบถามพอดีเนาะ เห็นว่าน่าสนใจดีครับ
รู้หมดเลยว่ามัน
ก็ภาพจะย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ก็เย็นแล้วนะครับแต่พอดีว่าฉีดตอนเย็นมันอยู่ใกล้ศูนย์เด็กเล็กเนาะ ก็พอดีผ่านมาก็เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ครับเดี๋ยวไปชมในกล้องกันบ้างนะครับ
เขาซื้อมา
ครับเดี๋ยวมาชม
4-5 พันหมดแล้ว
ในหน้าจอพี่เขาบ้างเนาะ
เรา เออ ยาคมนี่โคตรแพงเลยกว่าจะนั่นน่ะ
ซื้อบ้านเราไม่ไปซื้อตรงนั้นหนองไม่แดงพวกนั้นเนี่ย
ยายี่ห้อเนี้ย
ก็นานๆได้เห็นครับ
เราก็ฉีด มันดีไง
เฮ้แทนไปแทน มันก็ต้องใส่ที่เอามาจากสามงามมันก็ดีนะของมัน
เอามาแล้วนะ ถุงคุณง่าวเนี่ยมันค่าลิเก
สามงามร้านเด็กแค่นั้นแต่มันเป็นถุงหิ้วเป็นหิ้ว
ผมที่นามันฉีด4 รอบแล้วนั่นแหละ
เหรอ
ยังไม่หมดเลยเต็มไปหมด
นี่พี่เขาจับบินออโต้แล้วนะครับ
อะไรลิเกอ่ะ
ดูเส้นครับ
ของมันไม่มีเกไม่มีหญ้าอะไรขึ้นมาเลย
อันนี้เอายาเก็บลิเก
นี่ครับ
เส้นแผน
ล้วนๆ
นี่นะครับ
การบินครับ
ที่ฉีดอ่ะ
มันฉีดมันคุมเลนนะของมันอ่ะ
นี่นะครับพี่เขาตั้งออโต้ไว้แล้วนะครับ
มันคุมเลนแต่ถ้าฉีดอย่างเงี้ย
ปีแล้วคุมเลน ก็ต้องมาเก็บหญ้าอีก
ไม่
มัน
ถ้ามันมีลิเกให้ฉีดอย่างนี้แล้วก็ใส่ยาเก็บไปด้วยหอยคายอ่ะอย่างนั้นอ่ะหอยคายไม่มี
ไม่อยู่ ยี่ห้อนี้ไม่ต้องเก็บเลย
มันมีของมันในตัว
มาหมดเลยครบเลย
โอ้ก็ดีอ่ะ
เนี่ยไม่ต้องเลย
แต่มันแพงหน่อย
600กล่องอ่ะ
605 ไร่
ผมก็ได้5 ไร่
นี่ครับจะเป็นงูคะน้าครับ
สุดท้ายแล้วไม่ฉีด
แต่มันดีก็ไม่แพงแล้วถ้ามันดีอ่ะเราฉีดทีเดียวแล้วมันจบอ่ะ
สุดท้ายแล้วไม่ฉีดแล้ว ของมันนี่3 วันให้น้ำหญ้าลอยเป็นแพเลย
โอ้โหหัวมันขาด
หญ้ามันแค่
หัว เออใช่ไม่ว่าทำคราวเดียวจบโอ้ทำไปเรื่อยๆ
ทุ่งไม่ปือ อ่ะน้ำท่วมหมด
นี่อะไรเนี่ยตะเคียนนี่
ตอนนะ เขา ตรงนี้ไง
ผมเจอแล้วก็เลยหาอะไรมามัดไว้หรือไม้อะไรมาเอาขึ้นไว้ก่อน
แล้วกรมทหารเลยเขาปลูก
เขาถูกไหม
เขาปลูกก็เอามา
โอ้ ให้ทีเดียว
ก็ ยาหมดนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะเติมยาเปลี่ยนแบตนะครับ ครับเดี๋ยว มาชมใกล้ๆครับ ตัวนี้กี่ลิตรพี่ ตัวนี้กี่ลิตรนะ
17ครับ
17 ลิตรนะครับ4ใบพัด นี่นะครับก็จะทั้งหมดมีอยู่1 2 3 4 8 หัวนะครับ ก็เป็นปีกยื่น ออกข้างๆอย่างนี้นะครับ
อยู่ไหนอ่ะ
ครับนี่พี่เขาก็จะเติมยาเนาะ
บอยน้องอ่ะน้องเขาได้กลับอยู่ ที่ ครับไปหรอกครับ
ก็จะบินกลับไปที่เดิมนะครับที่ยาหมดนะครับ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ
เดี๋ยวคอยไปหาผมดอกไปฉีดยาแล้ว
ครับก็จะประมาณนี้เนาะ ครับเดี๋ยวไปถามรายละเอียดพี่เขาบ้างนะครับลำนี้ซื้อมาเท่าไหร่พี่
220,000ครับ
220,000นะครับ
เป็นของเสียงทองโดนเกษตร
ซื้อมาได้ปียังครับ
ยังครับได้5 เดือนได้ครึ่งปีครับ
ยัง ได้ ประมาณ5 เดือน
ใช่ครับ
ประมาณ5 เดือนนะครับเพื่อนๆ ครับก็ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะไล่กลับมาเนาะ
ต้องผมถ่ายกล้อง
เดี๋ยวเขาจะบินออกไปข้างนอกนะครับ ตอนนี้เขาบินออกมาข้างนอกนะครับเดี๋ยวจะฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะไปฉีดอีกฝั่งนะครับก็ จะประมาณนี้เนาะถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สร้างคลิปใหม่ๆนะครับ ครับสวัสดีครับ